สวัสดีค่ะ ชื่อบัวผันค่ะ บัวผันเป็นสาวโสดที่มากด้วยวัยวุฒิอาศัยอยู่กับคุณพ่อนะคะของตัวเอง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากก็คือหมูที่ชื่อนวลนะคะนิสัยของนางก็จะเป็นคนที่ห้าว บ้าพลังแล้วก็จริงใจค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาพังงาด
เขาว่าเองเนี่ยพาลูกเองไปหาหมอบ้างนะ
กูพาไปหาแล้ว
อืม
แต่กูไม่เห็นหมอ
อืม
ฉากหลังของหนังเรื่องนี้ด้วยความที่มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหลืบอยู่ในหลังเขาอะภูเขาหินใหญ่ๆอะเป็น background ของหนังอยู่เสมออะไรเงี้ยแล้วก็บรรยากาศมันจะไม่ได้เหมือนที่ที่คนมนุษย์ทั่วไปเขาจะไปอยู่กันเนี่ยแล้วคนในหมู่บ้านก็จะเป็นคนแบบจังหวะประหลาดๆอะ <laughs> ต้องอยู่กันเองแบบเนี้ย คือมันเป็นหนังที่แอนว่าไม่มีใครเดาได้หรอกมันจะไปทางไหนเวลาคนถามว่าแอนหนังเรื่องนี้เป็นไงเราก็คิดไปนิดนึงจะเล่าอะไรก่อนดีวะอะไรเงี้ยมันมีความแบบเพี้ยนเพี้ยนพิสดารอะไรอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะอะ โอ๊ย
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์